Different kind, we can do anything. We could be heroes.
โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกเกม nolimit drag racing 2 กันอีกแล้วนะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับว่าโปรตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค อย่างแรกเลยนะครับคือซื้อรถได้ไม่จำกัดนะครับ ก็จะเป็นรถรุ่น Limited Edition นะครับผมก็จะเป็นรถแบบแปลกใหม่เลยนะครับ นี่ก็เป็นรถที่แบบสวยนะครับ แล้วก็แรงด้วย นี่นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่แบบชอบแนวนี้นะ ส่วนผมอยากเป็นคันนี้แล้วกันนะ นี่ครับ เอาบั๊กแป๊บหนึ่งกดเร็วเกินนะครับ มันย้อนไป นี่ครับผมจะเอาเป็นคันนี้นะครับ ก็กดซื้อได้เลยนะ ไม่ต้องใช้ตังค์นะครับ มันคือแบบโปรมาแบบให้เราซื้อได้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นแบบซื้อได้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ อะไรวะแป๊บหนึ่งนะ ผมก็ลืมอ่ะ อันนี้กันชนก็แบบเดิมนะครับ น่าจะมีแบบแค่โปรตังนะครับ โปรตังกับโปรเหรียญอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับผม ว่าจะแรงหรือจะยังไง เอ้ย ก่อนจะไปเรามาแต่งโรงรถกันก่อนดีกว่านะครับ ผมขอเป็นตอนกลางคืนละกันนะครับ มันดูแบบสวยกว่านะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้ได้โปรหรือเปล่านะ มันฟรีทุกอย่างเลยอ่ะ อาจจะโปรด้วยนะครับ เพราะตอนแรกมันต้องให้ซื้อนะครับ โอเคก็อันนี้อีกอย่างหนึ่งครับที่ฟรีนะ นี่ก็ฟรีฟรีทุกอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ โอเคก็แล้วแต่คนชอบนะครับ จะเอาแนวไหนนะครับ โอเค ส่วนพวกนี้ก็ตั้งได้ 20 อันเหมือนเดิมนะครับผม โอเค อันนี้ผมก็จะไม่ตั้งนะ ส่วนเป็นพื้น ผมจะเอาเป็นมักฮอตละกัน โอเค ประมาณนี้นะสำหรับโชว์รูมของผม ถ้ามีเสียงรบกวนนิดหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้อัดในคอมนะ เล่นในมือถือมันก็อาจจะไม่ตัดเสียงรบกวนให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในเครื่องกันก่อนนะครับ ก็เต็มสูบเลยนะครับ มันเป็นรถ Limited Edition นะครับ เต็มทุกอย่างนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะแรงหรือเปล่าก็ลองไปปรับจูนกันดูนะครับผม เดี๋ยวเราไปลองแข่งกันดูเลยนะครับ เอาเป็นแบบ1/4เลยแล้วกันนะครับ เอายาวๆไปเลยนะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า อันนี้ก็โปรล่าสุดจริงๆเลยนะครับผมได้มาจากต่างประเทศนะครับผมก็ ผมอาจจะเป็นช่องแรกของประเทศไทยเลยมั้งที่ลง คนแรกเลยเนี่ย โอเคเราไปชมกันในเกมเลยครับผม กลัวเสียงมันจะดังไปอ่ะ ขอเบาหน่อยละกัน ผมไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็ห่างหายจากการแจกเกม No Limit ไปนานเลยนะครับ เพราะผมตามไม่ทันจริงๆ เพราะมันหลายภาคมาก โอ้โห โคตรแรงอ่ะ โคตรแรง ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ 5.9 นะครับ ก็ถือว่า ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ 5.9 เอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ โปรตัวนี้นะครับ ก็ไปลอง โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรันที่2นะครับ คือแบบซื้อมาก็ไปปรับจูนกันเล่นได้เลยนะครับ แบบ ซื้อมาก็ทำแล้วแต่ท่านผู้ชมจะทำนะครับ อาจจะเล่นออนไลน์ได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมว่าน่าจะได้แหละ โปรเจอโปรอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้โห โคตรแรงอ่ะ โห อันนี้ช้าไปหน่อยนะครับ 6.30 โอเค ก็ออกเลยแล้วกัน นี่ก็จะเป็นรถให้เราซื้อเหมือนเดิมนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะ โอเค ก็ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมุมกล้องก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ จะถ่ายรูปไว้โพสต์ไว้อะไร ไว้ลงอะไร อะไรแต่ละอย่างก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะมี ปรับชัดหน้าเบื้องหลังอะไรสักอย่างนี่ครับ ก็มีปรับแสงอะไร ด้วยนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรตัวนี้นะครับ ก็ มีทุกอย่างให้ทุกคนได้เลือกใช้กันดูนะครับ ก็สามารถซื้อรถได้ทุกคันเลย โอเค ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ส่วน โปรตัวนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ก่อนจะโหลดก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจนะ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม